สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านนงรักสุวรรณพันธ์และทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ได้พาท่านผู้ชมมาพบกับคุณปรีชาคงแก้วค่ะซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคการทำมะพร้าวตากแห้งค่ะ เพื่อเสริมรายได้ วันนี้คุณปรีชาคงแก้วค่ะ ยินดีอย่างยิ่งที่จะเผยแผ่องค์ความรู้นี้ผ่านเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรา สวัสดีค่ะ คุณปรีชา
สวัสดีครับ
คุณปรีชาแนะนำขั้นตอนการทำมะพร้าวตากแห้งให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะขั้นตอนแรกเริ่มเลยค่ะ อ่า
เดี๋ยวผมจะต่อยนี่สมมติว่าลิตรแล้ว
อ่ามะพร้าวเราต้องปอกให้เสร็จก่อนจากนั้นก็
อ่าลิตรแล้ว ครับ ครับมาต่อยครับ
ตีให้มันแตก โอเค
อ่า
อ่า อ่า ค่ะ แล้วก็
อ๋อมันไม่แตกกันแล้ว
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ จากนั้น อ่าเราจะได้มาเป็นมะพร้าวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็เอามา ครับ
ค่ะ จากนั้นก็
เอาไปคว่ำ
นำไป ย่าง
ย่าง
ค่ะ จัดได้เป็นชั้นใช่ไหมคะเนี่ยตรงนี้พอย่างเสร็จเราจะได้เป็นมะพร้าวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ย่างนี่ประมาณสัก
หนึ่งวันกับหนึ่งคืนครับ
หนึ่ง หนึ่งวันแล้วก็หนึ่งคืน อ่า จะได้แบบนี้นะคะท่านผู้ชม อ่า จากนั้นเราก็นำมาแกะ
มาแกะ
แกะ อ๋อ วิธีการแกะอะคะตรงนี้ อ่า
ของกวางนั่นนั่น
เราต้องมีเครื่องมือ
อ่านี่วิธีการแกะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า แต่ต้องระวังมือนิดนึง <laughs> ค่ะ
อ่า
แล้วก็จากนั้นเราก็ นำมา หั่นนะคะ
มัน
มาหั่น อ่า เดี๋ยวซีกหนึ่งนี่ประมาณสักกี่ครั้งนะคะ สี่
สี่
สี่ สี่ครั้งหั่นเป็นสี่ชิ้นโอเคค่ะ อืม อืม แล้วตรงนี้ค่ะ อ่า เอาค่ะ แล้วตรงนี้ ขายกิโลเท่าไหร่อะคะมะพร้าวตอนนี้
สิบบาทห้าสิบ
สิบบาทห้าสิบสตางค์
อัน
อ่ากระสอบหนึ่งได้ประมาณสักกี่กิโลอะคะ
ถ้าใส่ซอบปุ๋ยก็ประมาณสามสิบโลครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็
ว่าที่เพื่อนยาก
อ๋อ ค่ะ นี่เราก็หั่น แกะยากนะคะเนี่ย โอ้โห
เหลือกว่า
กะลาตัวนี้ก็ขายได้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใกล้ได้ครับ
อ่า ใบเท่าไหร่อะคะแบบนี้
ถ้าใกล้ร่วมกันโลเจ็ดสิบตังค์ครับ
โลเจ็ดสิบสตางค์โอ้โห
ครับ
ขายได้ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้
ครับ
อ่า เสร็จแล้ว นี่เราจะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ขายส่งเป็นกระสอบเลย โอเค อ่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ทางทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ก็ต้องขอขอบคุณ คุณปรีชาคงแก้วนะคะ ที่ให้องค์ความรู้ให้ความรู้ด้านการทำมะพร้าวตากแห้ง ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ เรื่องราวด้านการเกษตร สามารถติดตามเรื่องราวได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ